ทินจัดให้ครับ คลิปนี้พี่โยจะมารีวิววิธีการเล่นการใช้งานตัวโดรน F169 นะครับเป็นตัวไซส์กลางและตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะฮะก็คือเป็นตัวระบบมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับว่าเล่นยังไงใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเลยครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ แกะสดๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ ข้างในนะครับจะมีกระเป๋าให้อีกหนึ่งใบนะครับ ทุกคน ก็สามารถพกพาได้สะดวกเลยนะฮะกระเป๋าคือหิ้วได้นะครับ ตัวนี้นี่แกะออกมาครับ ปั๊บ นี่นะฮะ รุ่นนี้นะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ตัวโดรนหนึ่งลำ โดรนนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นมอเตอร์ brushless โดรน รีโมทคอนโทรล ตัวนี้จัดโปรนะครับเขาให้แบตเตอรี่โดรนถึง 2 ก้อนนะครับ เอาไว้สลับเปลี่ยนกันเล่นนะครับ แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะฮะ แล้วก็ถุงซิปล็อกนะครับ ก็จะมีชุดใบพัดปีกแถมให้อีก 1 ชุด 4 ใบ ไขควง หัวชาร์จแบบหัว USB นะครับ แล้วก็จะมีชุดคู่มือ QR code นะฮะ ให้โหลดโปรแกรมลงหน้าจอมือถือนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะมาประกอบโดรนก่อนนะครับ มาเลยครับ มันง่ายมากเลยครับตัวนี้ นี่ครับกางปีกออกนะฮะสี่แกนนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless ตัวนี้จะเป็นตัวระบบเซ็นเซอร์กันชน 4 ทิศทางเอาไว้เล่นในบ้านนะครับ มีกล้อง 2 ตัวนะครับ มีกล้องหน้าปรับด้วยมือได้เลย และกล้องใต้ท้อง และใครที่เป็นมือใหม่นะฮะ อยากจะให้ลูกให้หลานเล่นนะครับ หรือฝึกเล่นเองนะฮะ ตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์สแกนพื้นนะฮะ ช่วยให้ตัวโดรนบินนิ่งขึ้นทำให้เล่นง่ายขึ้นครับผม อ่ะ มา แบตเตอรี่ครับหงายขึ้นอย่างนี้นะ จับหงายขึ้นครับจะเข้าไปครับ ตรงล็อกปุ๊บ นี่ครับผม ลองเปิดดูสิครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า กดที่ตุ่มนี้นะฮะ นี่ครับข้างบน เห็นไหมครับ กดค้างเลยครับ ถ้าเกิดมีเสียงแบบนี้แสดงว่าใช้งานได้แล้วครับผม โอเค ปิดก่อน นะครับสองตัวรีโมทคอนโทรล รีโมทคอนโทรลนะครับ ใส่แบตเตอรี่ขนาด 2A 3 ก้อน ตัวนี้มีให้เรียบร้อยเลยนะครับ ครบชุดเลยวิธีการเล่นนะฮะ ที่จับโทรศัพท์มือถือมีมาให้พร้อมนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะฮะหลาย ๆ คนนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับพี่โยชาร์จแบตเตอรี่ยังไง <laughs> นะครับ ก็จะมีสายเป็นหัว USB ไปให้นะครับ เสียบกับปลั๊ก USB ได้เลยนะครับนี่ฮะเสียบลงไปอย่างนี้นะครับ ทุกคนมันจะมีเขี้ยวตรงล็อกเลยครับ ถ้าเสียบไม่ตรงนะครับ มันเข้าไม่ได้ เวลาเสียบปุ๊บชาร์จ มันจะมีไฟสีแดงติดตรงนี้นะฮะใต้ตัวสีขาวนี่ฮะมันจะมีไฟสีแดงติดขึ้นมา ถ้าเกิดเต็มมันก็จะดับลงไปประมาณ 30-40 นาทีบวกลบครับผม นี่คือวิธีการชาร์จไฟนะครับ แล้วก็หลายๆคนนะฮะเอาไปบินแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวระบบมอเตอร์ brushless มันเป็นตัวงานแบบสปอร์ตสปอร์ตนะฮะจะไม่มีตัว safety นะครับ เพราะตัวนี้ทั้งแรงทั้งมันเลยนะครับ ทีนี้หลาย ๆ คนบอกว่าพี่โย ถ้าเกิดผ้าชนบินชนและใบพัดตรงใบพัดแตกเปลี่ยนยังไงอ้าวทุกคนมาดูครับ ใบพัดนะฮะ เขาจะมีให้ทั้งหมด 4 ใบ ฝั่ง B 2 ใบ ฝั่ง A อีก 2 ใบ แต่เวลาเปลี่ยนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง B เห็นไหมฮะ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง A เราต้องเปลี่ยนให้ถูกฝั่งนะครับ ฝั่ง A คือต้องเปลี่ยนที่ฝั่ง A ฝั่ง B ต้องเปลี่ยนที่ฝั่ง B ถ้าเปลี่ยนผิดข้างบินไม่ขึ้น โอเคนะครับ นี่คือวิธีการเปลี่ยนใบพัดนะครับ เขาจะมีไขควงให้พร้อมนะฮะ ถ้าเกิดน็อตหายก็มีน็อต spare ให้อยู่แล้วนะครับ อยู่ในนี้นะครับน็อต spare อ่ะโอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราจะมา โหลดโปรแกรมลงหน้าจอมือถือกันนะครับทำยังไงตามมาเลยครับ การโหลดโปรแกรมลงหน้าจอมือถือนะฮะ การโหลดโทรศัพท์นะครับ ต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะฮะ เพื่อใช้ในการโหลดโปรแกรมนะครับเอามาครับ ง่ายๆเลยนี่ครับ เขาจะมีตัว QR code มาให้นะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ถ้าใครใช้ iPhone แนะนำนี่นะฮะ iOS โหลดสแกนเข้าไปเลย แต่ถ้าเกิดเป็น Android นะฮะ แนะนำให้โหลดเป็น Google Play ครับทำยังไงครับ มา ง่ายสุดเลยนะฮะทุกคน เข้าที่แอปสีเขียวครับ แอปสีเขียว อยู่นี่นะฮะ แอปสีเขียว แตะเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับ ตรงคนบวกครับ ตรงนี้แตะครับ QR code ฮะแตะหนึ่งทีครับชัดสแกนได้แล้วนะครับ ทีนี้เราสแกนผมใช้เป็นตัว Android นะครับ ผมจะสแกนตัว Google Play นี่ลิงก์ขึ้นมาแล้วนะครับ แตะเข้าไปครับปุ๊บ อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะโหลดผ่าน App Store หรือ Google Play หรือ Play Store โดยตรงเลยนะครับ ก็พิมพ์ค้นหาชื่อนะฮะแอปนี้นะครับ Wi-Fi UAV ตัวนี้ ตัวใหญ่นะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นรูปนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะโหลดผ่านแอปตรงนั้นก็ได้นะครับ ทีนี้ เราต้องการโหลดครับ กดติดตั้งก่อน กดติดตั้งเข้าไปนะครับ สักครู่ครับ ตอนนี้เราจะใช้เวลาโหลดนะครับ สักครู่เดียวนะฮะ ไม่นานไม่นานนะครับ ประมาณ 2 นาที 3 นาทีไม่เกินนี้นะครับ หรือมากสุดก็นาทีกว่าๆเองนะครับ สักครู่เดียวครับ 8%เข้าไปแล้วครับ รอดูนะครับ 10 แล้วครับ 12 แป๊บเดียวครับ ตัวนี้ ถ้าอินเทอร์เน็ตแรงก็โหลดได้ไว ถ้าใครอินเทอร์เน็ตอืดมากๆ ก็โหลดช้านะฮะ ตามความแรงของอินเทอร์เน็ตของเครื่องโทรศัพท์นะครับทีนี้รอให้เขา สรุปอีกทีหนึ่งนะฮะ มันคืออะไรฮะสรุป <laughs> ให้มันโหลดก่อนนะครับ ให้มันขึ้นตัวสีน้ำเงินเปิดครับ แตะเข้าไปตัวนี้นี่หน้าแอปจะเป็นแบบนี้ครับ กดที่ Guest ตัวนี้ครับผมอ่ะโอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราลองมาเชื่อมต่อ Wi-Fi ดูว่าทำยังไง มาเลยครับ การเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi นะฮะ เพื่อนๆถามมาว่าพี่ยอ ถ้าโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ต มันจะใช้งานได้หรือเปล่าจะดูภาพได้ไหมตอบเลยครับ ใช้ได้ครับ เพราะตัวนี้นะฮะมันจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi จากตัวโดรนออกมา และใช้โทรศัพท์รับสัญญาณ Wi-Fi ครับ โอเคไหมครับทำแบบไหนนะฮะเอามาเลยครับ เปิดก่อนนะครับ เปิดสวิตช์โดรนครับ กดค้างครับ ให้มีเสียงก่อนนะครับ เรียบร้อยนะฮะเปิดสวิตช์ตัวรีโมทครับจาก off ไป on ปึ๊บ เห็นไหมฮะไฟยังกระพริบอยู่ ให้เราดันคันโยกด้านซ้ายขึ้นสุดหนึ่งทีปล่อยลงสุดหนึ่งทีปล่อย ไฟนิ่งตัวโดรนกับรีโมทลิงก์กันเรียบร้อยโอเคนะครับต่อไปนะครับ เราจะไปที่โทรศัพท์ตั้งค่า หรือใครจะเข้า Wi-Fi เลยก็ได้นะครับกดที่การเชื่อมต่อ Wi-Fi กดที่ Wi-Fi นะฮะเดี๋ยวเขาจะมีรหัสนะฮะของ Wi-Fi ตัวนี้นี่ครับรหัสขึ้นมาแล้วครับ FLOW ตามด้วยตัวเลขนะฮะนี่คือรหัส Wi-Fi ของโดรนรุ่นนี้ นะครับ กดเข้าไปนะฮะทำการเชื่อมต่อสักครู่เดียวครับกำลังตรวจสอบระบบคุณภาพอยู่ ทีนี้นะครับเราต้องกดทำการเชื่อมต่อเสมอก็ได้เฉพาะครั้งนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเชื่อมต่อเสมอเนี่ยนะฮะครั้งต่อไปเราไม่ต้องกดละนะครับขึ้นมานะครับ Wi-Fi จะขึ้นแบบว่าเชื่อมต่อโดยไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วเป็นแบบนี้นะครับใช้งานได้แล้วนะครับโอเคนะฮะ เราออกครับจากหน้านี้ไปที่ หน้าที่เราโหลดโปรแกรมไว้นะครับเลื่อนไปหลังสุดเลย นะครับหาชื่อว่า Wi-Fi UAV ตัวนี้แตะเข้าไปครับ นี่ฮะขึ้นมาแล้ว กดแตะที่ตัวสีขาวเลื่อนขึ้นนิดนึง ขณะใช้แอป อนุญาตครับ ทำไมต้องอนุญาตครับเวลาเราถ่ายภาพและวิดีโอเขาจะได้โหลดเข้าคลังภาพโทรศัพท์มือถือของเราเลยครับทีนี้แตะที่ตัวสตาร์ทครับผม กล้องมาแล้วนะฮะทุกคนกล้องมาแล้วนะครับ นี่นะฮะนี่คือกล้องนะครับเดี๋ยวปรับหน้ากล้องขึ้นนิดนึงนี่นะฮะนี่ครับกล้องครับผมนะฮะกล้องสดๆผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับทุกคนทีนี้เห็นไหมครับว่ามันมีหน้าจอบังคับอยู่เพราะตัวนี้สามารถบังคับผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับต้องการเอาตัวบังคับออกแตะที่ตัวรูปเครื่องบิน ต้องการบังคับผ่านหน้าจอก็แตะตรงนี้นะครับโอเค ทีนี้ครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนกล้องนะฮะแตะตัวนี้ครับเห็นไหมครับว่าจะมีรูปกล้องฝั่งนี้คือแตะนะครับเป็นกล้องใต้ท้องแตะอีกหนึ่งทีเป็นกล้องหน้านะครับถ่ายภาพขวามือนะฮะ แตะที่ตัวภาพครับกล้องนะครับทางช็อตถ่ายไปแล้วถ่ายวิดีโอแตะที่ตัวกล้องวิดีโอครับ มันจะขึ้นเป็นแถบสีขาวนะฮะแล้ววินาทีขึ้นอย่างนี้ครับอันนี้ตอนนี้กำลังถ่าย วิดีโออยู่นะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะฮะความชัดของกล้องประมาณนี้นะครับทุกคน ราคาประหยัดนะครับตัวนี้ให้แบตเตอรี่2ก้อนด้วยนะครับ กดหยุดวิดีโอกดตัวนี้ครับ ถ้าเกิดกล้องของใครกลับหัว สมมุตินะฮะแตะรูปที่ตัวสี่ไข่ก่อน สมมุติว่ากล้องกลับหัวแบบนี้ นะฮะเราก็แตะที่รูปตัวสี่ไข่นะครับแล้วก็ไปกดที่ REV ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้สามารถซูมกล้องได้อีก50เท่านะครับกดที่ตัว50นะฮะตัวนี้ซูมได้นะครับตัวนี้ถ่ายภาพผ่านการใช้ลักษณะท่าทางได้นะครับโอเค เอาออกครับ เข้าสู่โหมดเดิมนะครับขั้นตอนต่อไปนะฮะเราจะมาลองบินกันดูนะฮะว่าใช้งานรีโมทยังไงครับตามเลยครับวิธีการเล่นโดรนใช้โดรนเลยครับผมมาเลยครับ ตัวนี้นะฮะ เมื่อกี้นะครับเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เอาโทรศัพท์มาวางครับ แบบนี้นะฮะโทรศัพท์วางแบบนี้นะครับทีนี้ก่อนบินขึ้นนะฮะทำการ calibrate โดรนก่อนนะครับให้กดคันโยกสองข้างนะฮะเป็นแนวมุม45องศาลงพร้อมๆกันนะครับแล้วไฟตรงนี้จะกระพริบนะฮะแล้วมีเสียงที่ตัวรีโมทนะครับดูนะครับ นี่ครับไฟหยุดนิ่งปล่อยครับโอเคนะฮะต่อไปเราจะบินขึ้นครับถ้าจะบินโดรนขึ้นนะฮะเรากด auto เลยเห็นไหมครับลูกศรชี้ขึ้นตัวนี้คือบินขึ้น auto ถ้าเป็นตัวลูกศรชี้ลงตัวนี้คือบินลงอัตโนมัติคือ auto นั่นเองครับกดหนึ่งทีบินขึ้นครับ ใบพัดทำงานบินขึ้นอัตโนมัตินะครับและเขาจะล็อกระดับให้เราเองแบบอัตโนมัติเห็นไหมครับว่าโดรน ล็อกระดับการบินได้ เห็นไหมฮะเอาวางรีโมทครับ ประมาณ1เมตรเมตร20ไม่เกินเมตร50นะฮะล็อกระดับแต่ทีนี้เราต้องการความสูงเพิ่ม คันโยกด้านซ้ายครับ คันโยกด้านซ้ายดันขึ้นครับ กดค้างปล่อยมือจะล็อกระดับทันที เห็นไหมครับ ถ้ากดค้างอย่างเดียวก็ขึ้นอย่างเดียวนะฮะหลายๆคนกดขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับมันก็ขึ้นลอยไปเลยนะครับหายไปเลยเอาแตะลงครับกดคันโยกลงครับด้านซ้ายถ้าพอแล้วดีดมือออกจากคันโยก ล็อกระดับครับเห็นไหม เขาล็อกระดับได้ดันขึ้นแตะลง นี่คือระบบการล็อกระดับการบินนั่นเองถ้าเรากดนะฮะคันโยกนะครับไปด้านขวา ตัวโดรนหมุนหัวขวา นะครับเดินหน้ามานิดหนึ่งฝั่งนี้ครับกลางๆหน่อย นะครับถ้าต้องการกดคันโยกมาซ้ายโดรนก็หมุนหัวไปด้านซ้าย ถ้ากดค้างมันก็หมุนรอบเลยฮะทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะดันขึ้นดันลงหมุนหัวซ้ายหมุนหัวขวานะครับอ่ะต่อไป นะครับทีนี้มาดูครับคันโยกด้านขวามีหน้าที่บังคับทิศทาง ต้องการเดินหน้าครับ กดเดินหน้า เห็นไหมฮะ ถอยหลังกดเดินหลังค้างไว้ เดินหน้ากดค้าง นะฮะโยกได้ฮะโยกซ้ายโยกขวาได้เห็นไหมครับถอยหลังโยกซ้ายโยกขวาได้นะฮะต้องการบินไปขวาเลยกดไปด้านขวาครับตรงๆ นี่คือขวา ซ้าย เห็นไหมฮะซ้ายขวาหน้าหลังบังคับทิศทางนะฮะแล้วก็สามารถโฉบได้นะครับ360องศาเลยนะฮะตัวนี้ซ้ายขวาโฉบได้หมดเลยนะฮะทีนี้ครับ ถ้าเรากดขึ้นมาเนี่ยจะเป็น speed 1เขาก็สามารถบินได้อยู่แล้วครับใครที่เล่นใหม่ๆนะฮะเล่น speed 1เล่นต่ำๆบินใกล้ๆตัวเองไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเล่นสูงและเล่นไกลนะฮะถ้าเกิดเริ่มเล่นไปแล้วครับต้องการแรงขึ้น นี่ฮะ ซ้ายมือตุ่มบนสุดนะครับเห็นไหมฮะเป็นตัวเข็มนาฬิกา แตะหนึ่งที มีเสียงดัง2คลิกใช่ไหมครับนี่คือ speed 2เพิ่มความแรงครับเพิ่มความเร็วให้กับโดรนครับ เห็นไหมพุ่งครับ speed 2นะฮะเห็นไหม พุ่งครับปู๊ดเลย อ่ะปล่อยเขาก็หยุดครับ ทีนี้ให้แรงกว่านี้กดอีกหนึ่งที speed ที่3เฮ้ยครับมันจะเล่นง่ายเพราะมีเซ็นเซอร์สแกนพื้นช่วยให้นิ่งขึ้น speed 3ไปครับพุ่งครับโฉบซ้ายขวาดึงถอยหลังนะฮะไม่ต้องเล่นไกลมากนะฮะ โฉบซ้ายขวานี่ครับพุ่งเบรกเดินหน้าเบรกทีนึงนะฮะถ้ามันแรงเกินไปนะฮะ ต้องการหยุดแตะถอยหลังทีนึงแล้วปล่อย นะฮะถอยหลังมานะฮะมันแรงเกินไปนะครับ แตะเดินหน้าทีนึงแล้วก็ปล่อย นะฮะมันจะช่วยเบรกให้เราได้นะครับตัวนี้ต่อไปนะครับตัวนี้สามารถตีลังกาได้ถึง4ทางอันนี้มันมากเลยเห็นไหมครับขวามือสุด360องศาแตะ1ทีตีลังกาหน้าดันขึ้น1ทีครับ เป็นยังไง ตีลังกาถอยหลังต้องแตะตัวนี้ก่อน1ทีครับแตะปุ๊บดันถอยหลัง1ที เขาจะมีเสียงนะฮะ ตีลังกาด้านขวาแตะ1ทีดันไปขวาโอ้โหเป็นยังไงนะฮะตีลังกาซ้ายแตะมาซ้ายนี่นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับตัวนี้นะครับ เขาจะมีระบบเซ็นเซอร์ เวลาบางคนอาจจะเล่นในบ้านที่แคบนะครับ ปุ่มนี้ครับผมเนี่ยปุ่มนี้จะเป็นตัวระบบเซ็นเซอร์นะฮะกดหนึ่งทีครับ เซ็นเซอร์จะทำงาน นะครับ เซ็นเซอร์จะทำงานนะครับถ้าตัวโดรนบินเข้าไปใกล้ๆกำแพง นะฮะมีเสียงเตือนด้วย นะครับ เซ็นเซอร์จะมีไฟกระพริบนะครับไฟกระพริบแสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่นะฮะถ้าเรากด หยุดกดอีกหนึ่งที เพื่อเป็นการหยุดเซ็นเซอร์ ตัวนี้จะมีเสียงเตือนเซ็นเซอร์ทำงานด้วยนะครับแล้วก็รุ่นนี้ดีอย่างนะฮะเวลาบินอยู่เนี่ยแบตเตอรี่โดรนอ่อนตัวลงนะฮะจะมีเสียงเตือนดังที่ตัวรีโมทเหมือนเมื่อกี้แหละ นะครับเสียงดังติ๊ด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 คือเสียงเตือนเวลาแบตเตอรี่โดรนอ่อนตัวลงนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับ นี่ระบบนี้คืออะไร ระบบนี้คือระบบหลงทิศทางแต่เราต้องตั้งลำให้ตรงอย่างนี้และยืนข้างหลังโดรนนะฮะเวลาเล่นโดรนหันหน้าโดรนไปข้างหน้าและยืนหลังโดรนนะฮะ ถ้าใครเป็นมือใหม่กดขึ้นมาปุ๊บตั้งลำอย่างนี้ได้ปุ๊บ บางทีบินไปนะฮะอาจจะแบบไม่เห็นหน้าหลังซ้ายขวานะครับบังคับไม่ถูกให้กดปุ่มนี้ครับบนส่วนนี้ฮะขวามือนะฮะกดหนึ่งทีครับ ทีนี้นะครับผมจะลองให้ดูบังคับเดินหน้าอันนี้คือปกติเห็นไหมครับปกตินะ แต่ ถ้าเกิดว่าเราอาจจะบังคับหันซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับด้านหน้าฝั่งนู้นกลายเป็นด้านข้างถ้าเรากดเดินหน้านะครับ ด้านข้างจะกลายเป็นเดินหน้าทันทีครับ ถอยหลังครับตอนต่อไปนะครับมันจะมีอีกระบบหนึ่งนะฮะใครที่เป็นมือใหม่นะฮะเขาเรียกว่าระบบหลงทิศทางนะครับเห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือนะฮะตุ่มที่2ครับ กดหนึ่งทีครับ สมมุตินะฮะเราบินโดรนไปแล้วนะครับตอนนี้เห็นไฟกระพริบนะฮะ เราอาจจะ กดบังคับซ้ายขวาแล้วหมุนหัวนะครับเราไม่รู้ว่าหน้าหลังซ้ายขวาคือด้านไหนนะฮะอ่ะอย่างนี้ครับสมมุตินะครับตอนนี้เรากดไปแล้วไฟกระพริบนะฮะเดินหน้าปกตินะครับ ทีนี้ลองดูนะฮะถ้าเกิดเรา หันหัวอย่างนี้ แล้วเราจะบังคับเดินหน้าด้านไหนกลายไปเดินหน้าดูนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ด้านข้างก็กลายไปเดินหน้าทันที เห็นไหมฮะถอยหลังครับ ด้านข้างก็กลายเป็นถอยหลังทันทีครับเห็นไหมครับนี่คือระบบหลงทิศทางนะครับ ถ้าใครเล่นไม่เป็นนะฮะให้เล่นระบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ บินขึ้นมาตั้งลำให้ตรงนะครับ หันหน้าไปด้านฝั่งหน้าเรายืนด้านหลังนะครับ แล้วกดตุ่มนี้นะครับ สังเกตนะครับ มันจะอยู่ฝั่งไหนก็ตามครับด้านหลังนี่คือด้านหลังนะครับ กดเดินหน้า ด้านหลังกลายเป็นเดินหน้า เห็นไหมฮะ ถอยหลังครับ เห็นไหมฮะด้านหน้ากลายเป็นถอยหลังครับ นี่คือระบบหลงทิศทางนั่นเอง นะครับ ซ้ายขวานะฮะ จะอยู่แนวเฉียงยังไงก็ตามนะฮะ เห็นไหมครับ ได้หมดเลยครับ เขาเรียกว่าหลงทิศทางครับผมตัวนี้ โอเคนะครับ ถ้าเกิดเราเอาโดรนกลับมาได้แล้วนะฮะกดอีกหนึ่งทีเพื่อให้สู่โหมดเดิมครับ ดูนะฮะโหมดเดิมนะฮะถอยหลังนะครับ ด้านหลังก็กลายเป็นถอยหลังเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน นี่นะฮะ เดินหน้าก็กลายเป็นเดินหน้าเหมือนเดิมครับผมตัวนี้ โอเคนะฮะเพิ่มความเร็วนิดหนึ่งนะ speed 2แล้วกันขั้นตอนต่อไปนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าบินโดรนขึ้นไปมีลม ปกตินะฮะตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์สแกนพื้นนะฮะช่วยกันลมให้เราเองแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลอยตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยความสูงนะฮะถ้าโดรนนิ่งก็โอเค แต่ทีนี้สังเกตนะครับโดรนมีอาการไหลนะฮะนิดนึง นะครับ เรากดปุ่มนี้ หนึ่งที ถ้าโดรนมีอาการไหลมาหลังกดหนึ่งทีปุ๊บ บังคับแตะหน้าครับ นี่คือเป็นการแต่ง balance กันลมนะฮะ ถ้าโดรนไหลมาหลัง แตะหน้าใช่ไหมครับ ถ้าโดรนไหลมาด้านซ้าย แตะหนึ่งทีครับผม แตะมาขวา แตะมาขวานะครับ แต่ถ้าเกิดโดรนไหลมาขวา กดตัวนี้แล้วก็แตะไปซ้าย นะครับ แตะไปซ้ายก็คือทำให้มันย้อนศรกันนั่นเองนะครับ ถ้าโดรนมีอาการไหลไปด้านไหนนะแตะตุ่มนี้ก่อนแล้วก็แตะปึ๊บปึ๊บปึ๊บจนกว่ามันจะนิ่งขึ้นนะครับ โอเคทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองมาเล่นรวมๆดูนะครับผมนะฮะ เดินหน้าครับ speed 1 speed 2 speed 3ถอยหลังครับ นี่นะฮะถอยหลังนะครับโฉบขวานะฮะโฉบซ้ายเบรกเดินหน้าแตะหนึ่งทีนะครับ ตีลังกาครับ เล่นต่อเนื่องนะฮะ นี่นะครับ เล่นต่อเนื่องนะฮะใครที่เป็นมือใหม่ฝึกบินนะฮะพี่โยก็แนะนำให้เล่นต่ำๆบินใกล้ๆตัวเองไว้ก่อนนะฮะอย่าลืมข้อนี้เลยนะครับ เดี๋ยวหายนะครับ เวลาดันขึ้นนะฮะแตะแล้วก็ต้องปล่อยด้วยนะครับ ถ้าแตะอย่างเดียวขึ้นอย่างเดียวนะฮะถ้าปล่อยล็อกระดับทันทีครับนี่ฮะแตะลงปล่อยมือล็อกระดับทันที มันจะนิ่งเล่นง่ายครับผมทีนี้จะเอาโดรนลงจอดนะฮะทุกคน เอาโดรนลงจอดนะฮะบินกลับมาก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็แตะตุ่มด้านขวามือนะฮะตุ่มนี้หนึ่งทีครับปึ๊บ บังคับทิศทางครับ ต้องการให้โดรนลงตรงไหนครับบังคับทิศทางครับ ถึงพื้นเขาก็จะดับเครื่องยนต์ให้เราเองแบบอัตโนมัติครับผม นะฮะ ใครที่สนใจนะครับ ลองเอาไปฝึกเล่นดูนะฮะตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตัวระบบเซ็นเซอร์กันชน 4 ทิศทางนะครับ ก็จะเป็นตัว F169 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ให้แบตเตอรี่ถึง 2 ก้อนเลยนะฮะถ่านรีโมทพร้อมเล่นเลยนะฮะ รีบเลยแล้วกัน เล่นง่าย ราคาประหยัดจัดตรงนี้ครับผม โยธิน จัดให้